สวัสดีครับ ครั้งนี้เป็นคลิปที่ สิบเอ็ด นะครับ จะมาสอนเกี่ยวกับการใส่เสียงนะครับ ก็เปิด Unity ขึ้นมา สำหรับครั้งนี้ก็คือจะจำลองเหตุการณ์ว่าเมื่อกล่องใบนี้กระแทกพื้นนะครับ ให้ทำการเล่นเสียงขึ้นมานะครับ โดยเสียงที่เราจะใช้เล่นก็เป็นเสียงนี้นะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มเขียนสคริปต์กันเลย ก็ใช้ C Sharp Script นะครับ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนชื่อนะครับ เข้าไปแก้ไขสคริปต์ เปลี่ยนชื่อคลาสก่อน สำหรับตอนชนนะครับ ก็ใช้เหมือนเดิม on collision enter นะครับ on collision enter โดยที่เราก็ต้องรับค่าจากภายนอกขึ้นมาเป็นเสียงนะครับ ประเภท audio นะครับ คลิป เป็นไฟล์ประเภทเสียงนะครับ จากนั้นเราก็มาใช้คำสั่งกัน คำสั่งที่ใช้ก็คือ audio source นะครับ audio source dot play clip at point นะครับ ข้างในมันก็จะมี audio clip นะครับ ก็คือคลิปที่เรารับค่าเข้ามาที่ตำแหน่งไหน เมื่อกล่องกระแทกพื้นเราก็ให้เล่นเสียงที่ตำแหน่งของกล่องนะครับ ก็จะกลายเป็น transform dot position นะครับ ร้อย ปิดคำสั่งนะครับ กด save แล้วกลับเข้าไปใน Unity จะได้สคริปต์ sound test นะครับ เราก็ทำการลากสคริปต์ sound test นี้ไปไว้ที่บล็อก จากนั้นตรงบล็อกก็จะมีช่องให้เราใส่คลิปที่เราต้องการจะเล่นไปนะครับ ก็ลากปิงไปใส่ได้เลย เมื่อทำการทดสอบนะครับ ก็ตกลงมา ก็จะมีการเล่นเสียง ถ้าไม่ได้ยินนะครับ ก็เลื่อนเข้ามาใกล้สักหน่อยนึง กด play ดูอีกครั้งนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการใส่เสียงนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ